จบใช่ไหม อยากทำสงครามใช่ไหม อยากให้เกิดสงครามใช่ไหม มึงพาพี่น้องญาติพี่น้องพวกมึงอ่ะ ไปสมัครเป็นทหารเลยแล้วมารบเลย ไปที่ไปทำที่ไม่ต้องไปเสนอรัฐบาลทำกันเองเลย ถ้าอยากทำสงครามอ่ะ มึงรู้ไหมประเทศเราอ่ะใหญ่กว่าเขา ไปรังแกเขาไม่ได้ มันติดตรงนี้ ที่แพ้เขาพระวิหารเพราะอะไร เพราะว่า เขายอมให้ศาลโลกตัดสินศาลโลกเลยเอาเป็นมรดกโลก จะแบ่งมันก็น่าเกลียด ตอนนี้มันก็เป็นของมรดกโลกไม่ได้เป็นของใครทั้งนั้น ใครขึ้นก็ได้เขมรขึ้นก็ได้ไทยขึ้นก็ได้ จะพูดอะไรกันนักหนา กูน่ะแก่แล้ว พวกมึงจะด่ากูกูไม่ว่าหรอก มันก็เข้ากับตัวมึงเองทั้งนั้นแหละ กูคนชายแดนนี่ กูยืนอยู่ชายแดนนี่ นี่ บ้านกูอยู่นี่ กูสู้รบมาตั้งแต่สมัยปี1819ตอนนั้นอายุกู20 กว่า เขมรกับไทยไม่เคยรบกัน มีแต่เขารบกันเองแล้วมาประชิดชายแดนไทยเราก็ป้องกันประเทศเราอยู่ สมัย ชวลิตจงใจยุทธอธิกำลังเอกเป็นผบ.ทบ.กูไม่รู้พวกมึงเกิดกันหรือยัง ไอ้ที่เกิดแล้วก็ไม่เป็นไร ไอ้ที่ยังไม่เกิดคือไม่เรียนรู้ สมัยเขมรแตกแล้วพวกมึงมาหากินบ้านกูเป็นร้อยเป็นหมื่นมาตายนี่ก็เป็นแสน มาหากินมาหาปล้นเขาคนต่างจังหวัด คนรวยกลับไปก็มีค้าทอง ค้าทุกอย่างแต่ก่อนนี้ชายแดนเป็นสนามการค้า พวกมึงลืมเหรอตระกูลพี่น้องมึงหายสาบสูญไปที่อรัญเนี่ย มีแต่ตายทั้งนั้น มาอยู่นี่มีแต่ดงระเบิดกับระเบิดขาด้วงขาขาดกลับบ้านไปเพราะอะไร กูอยู่นี่ กูไม่ย้ายไปไหนหรอก แต่พวกมึงแน่จริงมึงก็ย้ายมาอยู่อำเภออรัญกับกูสิ มาซื้อที่แถวนี้อยู่ หากินชายแดนว่ามันลำบากแค่ไหน มันแรงแห้งแล้งแค่ไหนนาไม่มีทำไม่ใช่พวกมึงอยู่กลางใจเมืองเล่นแต่โซเชียลว่าคนนู้นว่าคนนี้ ยุยงคนนี้ยุยงคนนี้ กูนี่ตัวจริงนี่หน้าตากูเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมึงเจอกูได้ทั่วประเทศไทยเพราะกูเป็นโชเฟอร์ขับรถ รีบสองล้อวิ่งทุเรียนวิ่งผลไม้อยู่ตลาดไทย กูนักเลงพอ ไม่ต้องไปด่าแล้วปิดหน้าไม่เปิดเผยรูป มึงมาปะทะกับกูเลย กูเป็นคนจนธรรมดาบ้านกูนี่บ้านกูนี่สภาพบ้านกูมึงดูนะ กูไม่ได้รวยร่ำรวยกับใคร แต่กูมีประสบการณ์เรื่องด้านชายแดน กูอยู่นี่มา70 ปีแล้ว กูยังแข็งแรงแว่นตากูไม่ใส่ กูยังขับรถเทรลเลอร์ได้ กูยังรู้จักหากิน กูแก่ๆ กูไม่ต้องอาศัยลูกหลานกิน ที่กูพูดไปนี่เป็นความจริงทั้งหมด มึงรู้ไหมเกิดสงครามแต่ละทีตำรวจทหารชาวบ้านน่ะพิการตายกันเท่าไหร่ มึงย้อนไปปี 181920 ที่ว่าตำรวจตชดทหารตายเท่าไหร่อยู่อรัญเนี่ย ขนาดไม่ได้เกิดสงครามนะแค่เขาเกิดกันอยู่เราบ้านใกล้เรือนเคียงเรายังโดน แล้วพวกมึงอยากให้เกิดสงครามอ่ะ มึงมาเองเลย พาครอบครัวมึงมาสมัครเป็นทหารเลย มาสู้รบเองเลย กูไม่ว่า มึงเก่งอ่ะ เดี๋ยวมึงจะรู้ว่านรกมีจริง กูผ่านมาหมดแล้ว ที่กูยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะความกล้าของกู กูไม่กลัวตาย กินข้าวคำเดียว รู้ไว้ด้วย นักเลงพอเปล่าพวกมึงอ่ะ คนที่ดูถูกกู ที่ว่ากูอ่ะ กูออกติ๊กต็อกนี่กูออกเพื่อความสนุก ออกเพื่อเตือนสติคนชายแดนบ้านกู คนชายแดนบ้านกูเขารู้กันทุกคนว่าเป็นยังไง ไม่มีใครอยากให้เกิดสงคราม แต่พวกมึงอะไม่ได้อยู่ชายแดน แถวอุบลก็ไม่เคยเกิดสงคราม เพิ่งจะมาเกิดปีนี้ แต่ก่อนมีแค่สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว ปราจีน จันทบุรี ตราด มึงรู้ไว้ด้วย มึงอย่ามาออกเสียน้ำลายเลย กูไม่กลัวหรอก กูไม่โกรธด้วย แต่มึงแก่เท่ากูแล้วมึงจะรู้ มึงทำงานไหวหรือเปล่า อายุ 70 พวกมึงอะ สายตามึงต้องใส่แว่น ขนาดมึง 40 กว่า มึงใส่แว่นกันแล้ว ห่วยมากๆ กูนี่รักษาสุขภาพเต็มร้อย ถ้ามีปัญหาข้องใจอะไรก็ด่ากูมาเลย กูไม่ว่า แต่มันก็เข้ากลับไปหามึงอะ กูไม่รับ ประเทศต้องการความสงบ ต้องการความเรียบร้อย ไม่ต้องการนักสร้าง นักประท้วง ประท้วงกันทำไม ใครเป็นนายกยังไม่ถึง 4 ปี พวกมึงประท้วงกันออกหมด มึงจะเอานายกแบบไหนมา สมัยลุงตู่ทำไมมึงไม่ประท้วงเขาล่ะ ลุงตู่เป็น 10 กว่าปีทำไมไม่กล้าประท้วงเขาล่ะ กลัวตายดิ กลัวทหารยิงตายดิ ประท้วงเขาอะ จบนะ กูไม่เห็นกับพวกมึงหรอก กูเห็น FC กูทั่วประเทศทั่วโลก ทั้งลาว ทั้งเขมร ทั้งไทย ทั้งมาเลเซีย FC กูเยอะแยะ กูพูดแต่สิ่งดีๆ นี่แหละตัวจริงของกู สักวันหนึ่งกูจะไปแถวบ้านมึง ทุกวันนี้กูก็ไปอยู่แล้ว ภาคเหนือ ภาคใต้ อีสาน ข้ามลาว ทุกฝั่ง เชียงของ หนองคาย นครพนม เขมร อรัญ กูข้ามหมด เพราะกูอาชีพขับรถเว้ย ไอ้น้อง